เลี้ยงน้ำหนักรถ
มามา เออโอ้ย แบบนี้จะหนาจือไว้เด้อ
บ่
บ่ได้ชอดลายเถื่อได้
สบายดีทุกคนวันนี้เฮากับซีอ้อไปให้นะไปฮื้อมันเมื่อวานนี้เฮาฮื้อมันก็ได้อันเท่าไหร่วะได้ห้าสิบสี่ซอบฮื้อมันวานนี้ ฮื้อตอนกลางคืนไปเลย ไปกับบ่าวพม่าเพิ่น
กระหึงละได้
<laughs> ไม่ได้ไปนำบ่
ลืมโมเฮละเดี๋ยวนี้
บ่าวพม่าเพิ่นก็หาก็จะไปเลยนี่
หากระไข่แน่แอวก็เลยไป
แล้วก็บ่าวยืนบ่าวยืนไปก่อนรู้สึกในใจ
เจ็บแอวแล้วก็พัก
ว่านี่เฮาก็ฮื้อก็ได้ประมาณห้าสิบสี่แต่ว่ายังไม่หมด ยังเหลือ หลายอยู่ฮื้อกัน ฮื้อมันอีกแล้วยังไม่
ขอทำงานแล้วเจอโลก คนที่ลงไม่ใช่ชาติ แต่เป็นมัน ไป คือนี่ ประมาณกี่โมงบ่บ่ายโมงบ่หรือว่าสิบสองโมงเนี่ย ได้ประมาณว่าต้องรอกองรอ โอ้
อู้วันนี้ดีใจได้
โอ้โหมีเอาตีลงได้ แล้วเตะซักตี
สาสิลงไปอาเซฟสิ
ลงลงมาตีนักตีเลย
ไอ้จะเปลี่ยนสี
ลงกระห้าดอกมาที่หลังเราเลย
อืมว่ายืนเฮ็ดเลย
โย่เฮ้ย กระดักกระดอพอได้นี่เถอะ โอ้ไปก่อนเลยบอก
บ่ บ่ยืนเฮ็ดแล้ว
เจ้าเห็นเต็มคอยโคตร
ทางไปหายไปหน้า มันยามยามมันยามฝนแล้วกะว่าหมู่นี่นะ
ไปจะไม่จะได้
เออมันยามแรงแค่กระเต็กขี้พุ่น
ให้เด็กเห็นท่า เอาไปเอามาเอาย่ามบนดีกว่า ญี่ปุ่นยังเอาปอดแน่ จักคืออะไรมันจะเฮ็ดตอนนี้แล้ว ข้าวนะ
เฮาก็มาฮอดไห้ละ
อ๋อแตงโมได้สอนรถนะผู้บ่าววะ
โอ้ย
บ่าวแก๊ส
นี่
เหม็นคัก
เหม็นเหม็นต้นเฮากะ
นี่แก๊สนะ ที่เลยล่ะกว่านพี่เคยเห็นเดียวจะเธอนี่มาเล่ฟ้าเล่ข้างลูก
มาบอกขับเป็ดนะ
ห้าสิบสี่สอบมาละ
จะค่ะ
สอง มี
เอามาบ่ผาค่ะเอาผามา
เอามาละ
เอาที่นี่มีโดมหนึ่ง
มีปลา แม่ยังมีกินข้าวเลยได้
โอ้
นะอันนี้ก็ยังไม่ฮื้อซ้ำ
อยู่กับสู้ก็จะสู้
เดี๋ยวนะ
ลื่นนี่ก็
แล้วก็ หู
หือบุแล้วบ่
จะสอบนี่นะแม่
เฮ้ยเป็นใช่ไหมนี่ <laughs> บุแล้วก็เฮ้ยเป็นใช่ไหมนี่โก้ยนะ เยอะเฮ้ย
แม่ จะสอบเราจะฮื้อตื่มเนี่ย
สี่จ้า
อะไร เออเนาะ
นี่บอกว่าช้อนเชอรถรถถอยรถขึ้นมาช้อนเชอช้อนเชอ
ยืดแล้วเป็นคนแบะ
ได้ ได้ทุกปีละ
อุบเมนขึ้นรถเลย มีมีสอบสอบเมดละ บ่าวพม่ามาแล้วก็ฮุบเลย
เดี๋ยวว่านี้ละ ว่านี้ละพี่กิโล
เพิ่นไม่ได้มาหลายมือเด้แถมยกยกสอบเมนอีกบ่าวพม่า
ว่าไม่ได้มามือลืมดิ ลืมข้าวแล้วมาตกข้าว
ลืมแล้วเลย
ลืมว่ามือนี้ยกเม่น
มีเพิ่นบอกบ่พม่า
ลืมข้าว
บ่โทษถามแม่โมแล้วแม่โมว่ามื้อนี้นั่นเอาเม่นขึ้นรถ
แน่
แล้วก็ตัดลำ อ่านึกว่ามันมีลายนะ
<laughs> ก็เลยมาบ่
บ่มีแน่ อาแท้จริงเชอะ เต็มแยง
ห้าสิบไปสอบอีก
แถมยังมีพ่อมีชอบอีก เจ็บก็ดิย่าเลยพอตุ๊ดเอ็ดว่าเจ็บได้ชักเออเอ็ดมังกรเด้อตึกตึกตึกมันอดเอาจนจะตายมันอดไปเลยก็เอาก็พอแล้ว แต่วิเดี๋ยวอดคืออะไรเจ็บมาตุ๊ดฮึเจ็บมาตุ๊ดฮึ เจ็บมาตุ๊ดฮึฮึงั้นเลย บัตรซีดียาวไปยาวไปก็เอาก็ พอแล้ว พูดจะได้นะอดได้เนาะหลาย
อย่างนี้ได้ สุดท้ายเราก็ได้มาแล้ว
เขาว่าลายคือตุ้ยนะผู้สาว
ถึงว่าเก่ง เก่งระดับเลยจึงทนได้ ต้องทนแดดทนฝน
ผู้หญิง
มึงจะมาทนในประเด็น
บ่แบบมันชักลายแล้วก็มันทนแดดทนฝนนะนะ
มึงเบิ่งซักอยู่ทนแดดอยู่จ้ะ
สักไล่ทนแดดบ่
โย
ลุงไล่มาได้จะจะตายแข่งแดดทนอยู่ว่าเจ้า หมายถึงไล่นะทนนะกูน่ะไม่ทน
ทนไปก็ไล่
คนไปแล้วไล่
ตากแดดทนได้ไล่กับบลืมที่เถื่อบ่
เออ
ยังทนอยู่ไล่นะ
คนจะไปละ
เดี๋ยวคนจะไปรับล่ะ
ไล่ยังว่าเป็นหยัง
มึงหามไม่แพ้หรอก
หาแม่พอดี
เร็วก็ได้ปะเนี้ย เดี๋ยวโอ้จัดการนี้ มึงถ้าเบิกนะ มึงถ้าเบิกคนเก่งเข้าหาม ดู ดูดูได้จำ
เออมึงยืนแห้งอะไร
โมบิลาด
กันมือฟาดมือต่ำก็มันจะพ้นยกขึ้นแห้งตัก โอ้โห
อยากเข้าบ้านเลย
เฮ้ยเงิน เงิน
เนาะ
ไหนนกว่านเนี่ย
เดี๋ยว
ไหนนกว่านนี่เลย
นกมึงยืนตัวไหนกันเจ๊
ตอนแรกติ๊กแหก เห็นแต่ไปปั่นเข่านี่
รถกระเลงเนาะอยู่
เลี้ยงน้ำหนักรถ มันเครียดว่ะ
ยกที่หนึ่ง
นะ อันแง้งตัวนั้นแล้วละมาอัน
ทางนี้มันตั้งแต่
เก็บแง้งตัวนี้
อ้อแต่หน้า
ว่าเหม็น
อันนี้นาวิทหน้าเพื่อวิทจากหน้า
เอาเสื้อรถเลย <laughs> ถึงจะเต็ม
บ่ หน้านี่นะหน้าเส้นบ่
แต่ซึ่ง
เออฮอดบนห้องเป็นทางเป็นห้องนะกะ ชุดเย็ดจนฮอดโห้ยพะโลดฮอดนี่ มึงเวียนกูกูเวียนมึง
ขามาไอ้เต็กอยู่หน้านั้นไอ้ที่พูดเป็นพม่าเมื่อเช้านี่ แล้วก็
ติ่งเมฆได้หน่อย
แล้วก็ซึ่งเบิ้งเขาแหละอะไรตารถก็คือหมดแล้ววะ
ติ่งเยือง
สุมาแต่เช้าเธอบอกใต้ตามา
เฮ้ยอย่าเหลงเงาเนาะชุบุญ
สู่ใต้ตามาเพื่อแบบกูออกมายังไม่มาอยู่
นะรถ อะไรมึงมันเอา คนก็ชอบ
เพราะละเพราะละเอาตามราคาเป๊ปซี่ เธอนาผมโมซื้อมาเป็นแพ็คยันได้หื้อมาได้
เห็นโล
จะให้ทั้งโหละผล
คันมีกินก็ไม่ได้คือแล้ว
อันนั้นอันนั้นขึ้น
โอ้
โอ้
ปอด
เอ้ยยกยกยก
ไหนละว่ามีหัวหน้าไก่ขึ้น
อืมทำแห้ง
อันถืออันนั้นแย้งขึ้นเลย
มันไปยกกูมา
แยงนี่เอาไปขายเลย
พอดีไปหาตาหน้ามิมี่
<laughs> ขายเมิดบ่
ขายไปเลย
ซื้อไหม แยงกระไรราคานึงได้เหรอ
จบถือไม้ไปหน้าขายเลย
ยกชอบเม่นขึ้นนะแบบนี้
โอ้ย
อัน
โอ้ย
ยังเหลืออีกพยางหนึงอันที่อัน
โอ้โอ้
ยังไม่เอาขึ้นรถ
เฮ็ดข้างอีกได้
อืม เดี๋ยวเลิกก็
<laughs>
เอาข้างให้มันถือเนี่ย
เลิกกับพี่ทึกกระดอก
จะได้เมื่อได้บ่ <laughs> ในเลิกก็ยังเมื่ออยู่แล้ว แต่ยามยกเม่นเด้
เออ
หาก็ยี่ถือเลย หลายเรื่องหลายราวก็เนาะ
พวกที่อันนี้
นี่คนมันเป็น
พวกที่เป็นทหารหรือไม่กับอัน
ห้องขังก่อน
บ้ามันแบบไปซักงานซักเลยก็ได้
เมื่อเงาแขกกา
<laughs>
โอ้ย
อยู่มากก็ได้ไปอยู่มาผิดก็ได้ดิ
โอ้นะตีนนะ
มามา เออ
โอ้ย
แบบนี้จะหนาเจอไว้เด้อ
บ่
บริชอดลายเถื่อได้
บ่ เอากูมือละ
ออกมาก็มึน
<laughs> พอมวยพอยังมึนยัง
เป็นยังไข่อยู่นะนึงน้าบ่าวบ่แม่นไทยเฮบ่แม่นเฮิรนพระเจ้านี่ มันเฮิรนจะโอ้ยตลอดตลอดนั่นแหละ น้าบ่าวเฮาแค่ไปอันนั้นได้ซื้อทุกอีเนี้ยเขาซื้อ มื่อเลยไป เขามาบอกส่งบ่
พอ
อัน คืออันมันตัวนี้แล้วล่ะ แล้วสิแบะขึ้นรถบ่าวยืน
แล้วก็ค่อยเป็นคนไหวหึงซอยจังแล้วไหวนะกะ
เออยกตัวเองได้ครับเป๊ปซี่ป่ะ
กันได้ไปซี่
เป๊ปซี่อัน
โทคนขี้โคตรเนาะ
เออโถกดขี้โคตร
แต่ไม่ได้หลายค่อยฮื้อผู้เดียวไหม
เคยก็ซื้อมาตุกนึงเจอะ จึงว่ะ
เออฮื้อผู้เดียวแล้วเลย
เออ
นี่จะเฮือน้อยโพด
ก็ซื้อมาเป็นแพ็คไม่ได้ลงไปตลาดผม
ซื้อมาเป็นแพ็คตัดลำซอยเป็นมือแล้ว
เออ
เต็มเลยหัวหน้ามือหันซื้อแล้ว
ไปหัวหน้ามาซื้อไหม เอามาเป็นแพ็คนะ
อ่ะตัดก่อนเห็ดก่อนไป
ใช้งานก่อนน้องท่านได้กิน
เอ็ดก่อนปั๊บไม่ได้ซื้อ
เออไปไปซื้อก็รู้
ขึ้นมันเอวนังนะเฮานะ
กูซื้อกับเจ้ากัน
รูปเลยเป็นนั่นสิ ซื้อกระเจ้าเดียวนี่สิ
มีเจ้าอีก เออครับไหนหายกว่ามะพร้าวอีก
ป้งเจ้าละ
นี่ก็แม่พ่อเพิ่นแกงปลาเสเฮ็ด ผู้น้ำลายเลยเนาะสับสิสูด
ว้าวหันก็กูเอาทิมในเดอโมย
อะไร
เสือเฮ็ดตั้งน้ำลายเนาะ
อืม
ซื้อเดินซื้อน้ำพร้อม
แกงปลาเสเฮ็ดอืมปลาปลาเพิ่นวะ
เปื้อเด้อบ่ว่า ปลาเพราะว่าของว่าปลาสวายบ่
อืมยยคือเนื้อปลาดุกนี่เนาะ
อืม
อืมนี่อันนี้ก็ เฮ็ดเอ้ย <laughs> ขาเป็ด
ขาเป็ด
เฮ็ดแล้วเด้เดี๋ยวแกงเสิร์นเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดอยู่คุเนี่ยเฮ็ดเพราะว่านี่นะ
เฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดขาวผสม
อืมเฮ็ดนางฟ้ากับเฮ็ดขาวผสมกัน
อืม
อืมนี่ก็อันโคนขาเป็ดเฮาสุกละกับแกง
เนี่ยโค้งเนี่ยเนาะ
เอ้ยเซอร์เฮ็ด
มันมีอันกันทั้งโหจะไหลเนาะ
ตักกินข้าวนำบ่นี่
เอิ้นมามาโดยนะ
ตัวใส่ในสตาร์ท
มันหนักเลยจ้ะมันหนักขนาดนั้น
ตัวแจ็ค
ตัก
สเปดบ่
โค
มันหนักบโคมันหนักบ่เลยมันได้
โคเป็ด
เออตัวแจ็คสเปดนี่เนาะ
เองนะ
คือเหม็นแล้วละแม่ค่อยกับเพิ่นเมินขายเหม็นละ
อวตารซี่
ติดนะครับวาดแพ้ลูกเอวเท่าไหร่
อวตารกูติดได้อยู่กูสิ
มันเท่านั้นนี่ก็ติดได้อยู่หาเฮ้ยติดตลอด
ติดได้
ตักอันนั้นปลาอีบ่
เชอะ ย่อม
บักฉันจะได้บักฉันติดตลอดนะ
บางเธอบางที่นี่ได้แต่ว่าประจำเซอบ่แล้วกับพี่ได้ยืน
ตักแกงปลาอี นี่คืออันปลาดุกนะ <laughs> ซีนมันนะ
ชูปั้นแล้วเด้อเข้าเด้อ
คือปลาดุกเนาะ
บักฉันได้เลยบักฉันนะ ยกปีแล้วมันก็แกล้งไว้เลย
บ่ ได้อยู่แกงนะมันคือว่าอะไรเฮาประเด็ดยกอันยกนี้เจ็บแอวมา
มีเอิญบอกค่ะพ่อพร
ดำ
เลยสองระบบบ่นะ
อืม
แกงเชื่อปลาแน่แกงเชื่อเป็ดแน่
เออ
อืม
เป็นกระซี่
อันนี้มันตอนใหญ่อันนี้มันตอนน้อย
ข้าวมัน
บ่ง่ายเยอะ
โบใหญ่อยู่เฮือนเนาะโบนะฮัน
อันนี้ก็ปลาแซลมอน
นี่กินมะข้าวนะ
หม้อแกงใหญ่นี่ยังเห็นบ่
<laughs>
กินข้าวบ่เอ้ยว่านะลูก
สาวที่
เขามักของง่ายๆ ใช่ป่ะ
อืม
เขามักของง่ายๆนี่
มันมันมีลมกระเตาะ ตบเฮา
อัน พอดีตักบัตรหนึงอันบาผู้มาเร็วนะ
ไม่แคร์เว้ย
บ่บิเลียแล้วผู้เจ้าซื้อ
มีเร็วแล้วมามา
กินข้าวบ่ลูก
อืม
ใช่คือไม่ต้องเกรงใจ เอาเอิ้นปลาเพราะ นี่แม่งคือปลาหอยนะ
ปรากฏ
อืม แต่ว่ากระโตมันคือปลาหอย
ปลาวายแบบเขาก็เออแบบ
ปลาสวาย
อืม แบบคือไปเห็นไม่ค่อยเห็นเนาะ
อยู่แถวของ กับเซ่ได้เซ่บางเฮง
ใจ ใจอยู่เกาะ
มีได้
เสบางเห็นก็มีเลย
อืม มันขึ้นมา ตะของนะเซ่นะ ปลาเครื่องเด้ ถือ
อ้าวกินบ่เฮ็ดน้อย
ถือเบ็ดลุงตั้งบิด ลุงไปดึงเบิ้งตั้งบิดว่าแค่ถือ ปะไปเอา โซนหมู ไปนำเอาหมูมาปลดเนาะ
อืม
มาดึงขึ้นไปเห็นโหมันมันปลาเครื่อง
เดี๋ยวนี้เฮาอันครับนะทุกคน ฝนก็พอดีตก พอดีเฮาอันฮือเหม็นแล้วแล้วเนาะตอนเช้านะคันไปฮือเหม็นเถอะ แม่นทำเหม็นเฮาผม เอาไปขายแล้วอันเหม็นเฮากะ ยังเหลือเท่าเหม็นนั่นแม่พ่อและอันฝนตกห่ำ
มาพาประตูมือ
<laughs> อันบ่าวยืนกับบ่าวผู้มาเพิ่น มาแต่ตัดลำเหม็นขึ้นมากินข้าวอีล่ะ
สองข้อนละ
<laughs>
สองข้อนกินข้าว
อืม เราก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอมขอบใจที่ตามรับชม
อืมชอบหลาย
คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่